ทำอะไรกันคะ นอนเหรอ โอ้ นอนกอดกัน โอ้ ดู โอ้ย ดูอบอุ่นจังลูก โอ้ย มาขอหอมหน่อยได้ไหมเด็กพวกนี้นะฮะ รู้สึกเหนื่อยจังเลย ขอหอมหน่อยได้ไหม ขอชื่นใจหน่อยได้ไหม ขอชื่นใจหน่อยได้ไหม โอ้ กอดกันแม่กับลูก โอ้ย โอ้ย บ่ว่าคนหรือสัตว์เนาะ มึงเนี่ย ความฮัก โอ้ย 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 นอนกับแม่เหรอลูก โอ้ หนูนอนกับแม่ ไอ้ เอ็นดูเนาะ เอ็นดูความรักแม่ รักลูกของแมวน้อย เอ็นดูความน่ารักแม่กับลูกนะ รักกันกอดกันเลย กลางคืนก็นอนกับพวกเขานะ เพราะว่าเราทำบ้านมารวมห้องกันอยู่ที่นี่ ก็ต้องนอนด้วยกันทุกคน ไม่ต้องบอกเลยว่ากี่ชีวิตเนาะ ไม่ต้องบอกเลยว่ากี่ชีวิต ใครจับจมูกแม่นะ หืม ผู้ใดหยุมดังแม่ หยุมหัวแม่ ตื่นเช้าตี 3 น่ะ แม่ก็ป่วยสิ ปลุกแต่เช้าน่ะ ตื่นขึ้นมาตี 3 ใช่ไหม มาหยุมจมูก เพราะว่าแมวเขาตื่นกลางวันกลางคืนเนาะ ตื่นก่อนสิแจ้งแล้วมากวนแม่ บัดนี้ก็ได้เล่นกับแมวที่นี่ ก็ต้องได้ทำคลิปถ่ายคลิปไป เพราะว่าเห็นเขาตื่นแล้วก็เอ็นดูเขา แล้วก็ถ่ายคลิปทีนี้ใช่ไหม ใช่ไหมลูก แล้วแม่มานอนอีกทีตี 5 นี่ เดี๋ยวก็ตื่นแล้ว ไปทำงานเหนื่อยๆ มาก็หอมแมว แล้วก็สดชื่นขึ้นไหม เนาะ ดีขึ้นเลย แม่ดีขึ้นเลย แม่หอมหนู โอ้ย โอ้ย ลูกใครเนี่ยฮะ อ้าว อ้าว อุ้ย หลงรักลูกแมวไม่ไหวแล้ว หลงรักไม่ไหวแล้ว โอ้ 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 โอ้ย ครอบครัวนี้น่ารักเกิน เอ้า เอ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เท้าสีภูน่ะลูก เท้าสีภู